มีชื่อว่า ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on นะผมซึ่งที่ผมจะมารีวิวนั่นก็คือนี่นะครับผม add-on ตัวละครหลักหรือว่าพระเอกของอนิเมะ หรือว่าตัวเทพของอนิเมะแต่ละเรื่องนะผมก็จะประมาณนี้ผู้สร้างก็ยังอยู่ในเวอร์ชัน beta นะผมบางตัวก็ยังไม่ เสถียรเท่าไหร่นะครับผมมาเริ่มแรกก็ขอเอเลนเลยละกันท่านผู้ชมนี่ ก็จะมานี้นะครับผมเอเลน กระโดดดู ต่อย ยังต่อยไม่ได้นะต้องใช้ skill ด้วยนะครับผมนี่รูปสายฟ้านี่เห็นไหมผมก็จะต่อยให้นี่ นะครับผมแล้วก็วิธีใช้ skill ข้างซ้ายบนนะครับผมก็ให้ท่านกดนั่งนั่งคือ เอา skill ลงนะครับผมหรือว่ายังไงก็ได้กดค้างนี่ skill แรกนะครับผม skill 2กระโดดนะครับผมนี่ก็จะมานี้นะครับผมซึ่ง cooldown ก็แล้วแต่จะ skill นะครับผม ต่อมาครับผมก็เป็นตัวโทโดโรกินะครับผมใช่ปะเดี๋ยวให้ดูข้างหน้า ให้ดูข้างหน้าเลยก็ได้นะครับผม นี่ ก็โทโดโรกิก็จะมานี้ผมเวลาเรา อยู่นี่ผมก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟแล้วก็น้ำแข็งมาในอนิเมะนะครับผมโอ้โคตรเท่เลยท่านผู้ชมมาชกธรรมดา นี่ก็จะมานี่ใช้น้ำแข็งนะผม นี่มา skill แรกก่อนโอเค กดค้าง เดี๋ยวให้ดูแบบมุมมองแบบนี้ดีกว่าดูง่ายกว่านั่นแหละที่ผมใช้ดิมุมมองที่2นะท่านผู้ชมดูง่ายกว่า มา skill แรก นี่ปล่อยน้ำแข็งนะผม skill 2นี่หมัดไฟครับผม ทำ damage ต่อศัตรูนะผม ต่อมาผมนั่นคือตัวคูริลินนะครับผมไอหัวล้านนั่นเองนะครับผม มากดต่อยธรรมดา ก็จะประมาณนี้นะครับผม skill แรกก่อนมา นี่ กงจักรอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ มา skill 2ขาบื้อ นี่ นะครับผม ต่อมานะผมก็เป็นตัวของอาจารย์โกโจซาโตรุหรือว่า จอมขาดครึ่งหยอกหยอกนะท่านผู้ชมหยอกหยอกมา skill แรกก่อนนะผม เอากดผิดเมื่อกี้กดผิดเอามา กดที่ดวงตาด้วยนะ มาฮอฟแบ็กแฟตนะผม นี่ ก็จะมานี้นะครับผมเดี๋ยวขอ skill 2ก่อน กลางอาณาเขตนะ ใช่ปะอ๋อไม่ใช่ใช้อะไรนะก็ยากคล้ายๆมุกเกนอะ หรือว่าไม่ใช่มุกเกนไม่รู้จำไม่ได้ นี่ก็จะประมาณนี้ผม skill ที่4นะผมตัวต่อมานั่นคือตัวไอ้แก่ในบีดนะครับผมก็เทพมากเลยเดี๋ยวขอตีธรรมดา นี่ก็จะประมาณนี้นะผม มา skill แรกก่อน นี่โอ้โหไฟเป็นทางแล้วก็ตีซอยรัวๆ skill 2นะผมเป็นการซอยรัวๆนั่นเองนะท่านผู้ชม ก็จะมานี้นะครับ ต่อมานะผมนั่นคือไอ้แก่ร่างสองนะผมถอดเสื้อนะผมผู้พันไก่นะ <laughs> นะครับผมมา อันแรกก่อน นี้ครับผมก็จะเรียกพวกยม ไม่ใช่ยมทูตดิพวกโครงกระดูกผีมานะผมโจมตีช่วยเราโจมตีนะผม อันที่สองก็จะเป็นท่าอะไรนี้ก็จะมานี้มีไฟด้วยโคตรเท่ มานะผมต่อมานั่นคือตัว ในอะไรนะเขาเรียกเจ็ดบาปนะผมแต่ว่าตัวนี้มันยังไม่เสถียรนะมันก็ยังใช้ skill ไม่ได้มันน่าจะเสถียรกับเวอร์ชันก่อนๆมากกว่านะท่านผู้ชม ต่อมานะผมนั่นคือตัวลูฟี่ ร่างแรกนะมั้งนะร่างภาคไหนไม่รู้มา นี้อันแรกนะผมใช้ท่า โกมุโกมุ มือติดคินะผมมือติดฮาคินะผมต่อยธรรมดาดูเลย นี่ก็จะมานี่ผมมือยืดด้วย นะครับผม มา skill ถัดไปต่อยรัวๆนะผมเมื่อกี้มา ลูฟี่ร่างถัดไปถอดหมวกแบบเอาจริงนะครับนี่เห็นไหมดู นี่เกียร์สองนั่นเอง ต่อยก็จะคล้ายๆกันนะ มา อันแรก นี่ต่อยรัวๆนะผม อันที่สองเมื่อกี้ท่านผู้ชมดูเห็นไหมมันก็ เคลือบฮาคิสีแดงด้วยนะเมื่อกี้ ต่อมานะผมนั่นคือ ลูฟี่ร่างล่าสุดนะผมร่างเกียร์อะไรนะเกียร์5เกียร์6ไม่รู้จำไม่ได้ผมยังไม่ได้ตามอนิเมะนะผมดองไว้ก่อนนะ <laughs> นี่มีท่าเปิดตัวเลยนะท่านผู้ชม ยีเทพนิกะนิกะนะครับผมเทพเมากัญชาเอ้ยหยอกหยอก <laughs> มาต่อยธรรมดาดู ท่าวิ่งก็จะมานี่เหมือนในทอมแอนเจอรี่นะท่านผู้ชม มาท่าแรก อ๋อแล้วกดพีกดผิดลืมไป ท่าแรกนะผมนี่ใช้ตีนนะผมขยายตัวแล้วใช้ตีนนะผมต่อมานั่นคือสายฟ้านะผม นี่ปล่อยสายฟ้าแล้วก็อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ท่าสามนะผม two in one เลยเมื่อกี้ <laughs> ก็วิธีกลับร่างนะผมให้ท่านกดคำว่า player นะครับผมนี่ก็จะมานี้นะครับผมกลับร่างกันแล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหา add-on เจ๋งๆดีๆมาฝากนะผมก็สำหรับนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะผม bye ไปละ นี่